การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เป็นอย่างสูง ข้าพเจ้านาย Chakrit Xaithong เกิดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 อายุ 28 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ระดับปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครูโรงเรียนครุสภา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ผลการปฏิบัติงานเพื่อเสนอพิจารณาเข้ารับการคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2566 ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ด้านที่ 1 คุณลักษณะ พฤติกรรมประจำตัว ผู้รายงานมีความมุ่งมั่น รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสถานศึกษาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ปฏิบัติตนตามมาตรฐาน และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ปฏิบัติการสอนด้วยความตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านปัญญา ได้นำหลักการจากแนวทางการพัฒนาทักษะชีวิตบูรณาการการเรียนการสอน มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม มีความใฝ่รู้และเท่าทันเทคโนโลยี เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ ความสามารถของตนเองอยู่เป็นประจำ และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนครูและนักเรียนได้ มีเหตุผลเชิงบวกและสร้างสรรค์จัดการเรียนรู้คู่กับการวิจัย และการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สร้างความเข้มแข็งในการพัฒนาวิชาชีพครู มีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีเกณฑ์การประเมินพฤติกรรมทักษะชีวิตที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดมาตรฐานการเรียนรู้ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านอารมณ์ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่มั่นคง และเหมาะสม มีความสนใจในตัวนักเรียน บทเรียนและวิธีสอนกระตือรือร้นที่จะรับรู้หรือถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ยิ้มแย้ม และร่าเริงอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่องานสูง มีความซื่อสัตย์จริงใจ ตรงต่อเวลา และได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาสอดแทรกสร้างอุปนิสัยที่ดีให้กับนักเรียน มีความยุติธรรมยึดหลักประชาธิปไตย พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน ให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์นักเรียนก่อนที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อที่ครูจะได้รู้จักตัวนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ จัดหาแหล่งทุนการศึกษา เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมการมีชีวิตที่ดีให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ประเทศชาติ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ มีความสามารถในการเข้าสังคมและสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น โดยมีการเข้าใจมุมมองอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่น ใช้ภาษาพูดภาษากายเพื่อสื่อสารความรู้สึกนึกคิดของตนเอง รับรู้ความรู้สึกนึกคิดและความต้องการของผู้อื่น วางตัวได้ถูกต้องเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ใช้การสื่อสารที่สร้างสัมพันธ์ที่ดี มีความมุ่งมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอโดยยึดถือทฤษฎีน้ำครึ่งแก้ว โดยการพร้อมที่จะยอมรับสิ่งใหม่ นำมาใช้พัฒนาชีวิต มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีจิตอาสา มีความรู้คู่คุณธรรม และสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต มีการวิเคราะห์และเชื่อมโยงกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ครอบคลุมองค์ประกอบทักษะชีวิต กำหนดจุดประสงค์ พฤติกรรมทักษะชีวิต ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้พัฒนาทักษะชีวิตได้อย่างเหมาะสมกับหน่วยการเรียนรู้และวัตถุประสงค์ ใช้สื่อการสอน และเครื่องมือการวัดประเมินผลตรงตามจุดประสงค์ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการสร้างบรรยากาศชั้นเรียนเชิงบวก ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติและสร้างสรรค์ผลงาน นักเรียนมีส่วนร่วมในการคิดพูดและแสดงออกอย่างอิสระ นักเรียนมีการสะท้อนความคิดความรู้สึกเชื่อมโยงและประยุกต์ใช้เมื่อเผชิญสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้ สร้างแรงจูงใจให้แก่นักเรียนได้แสดงความสามารถพัฒนาตนเอง ใช้สื่อนวัตกรรมที่สนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้และทักษะชีวิต โดยใช้นวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตในรูปแบบประสบสุขโมเดลในการส่งเสริมทักษะชีวิตให้กับนักเรียน ตามหลักกระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้นการวางแผน P-Planning วางแผนการดำเนินการจัดการเรียนการสอนบูรณาการทักษะชีวิตแก่นักเรียน ขั้นการดำเนินงานตามแผน S ฝ่ายมุ่งมั่นเพื่อเป้าหมาย โดยครูกำหนดวัตถุประสงค์ในแต่ละกิจกรรมอย่างชัดเจน A Active Learning ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการลงมือทำ S Skill ดำเนินการสอดแทรกกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตทั้ง 4 องค์ประกอบแก่นักเรียน B Bravery กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี ส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ U Understand ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจ และรู้จักตนเองในการดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข K Knowing รู้ดี มีสติรอบรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สื่อและเทคโนโลยี ขั้นตอนการประเมินผล O Observe และประเมินผลนักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ขั้นตอนการปรับปรุง R Reflection การสะท้อนผลนำผลที่ได้จากการประเมินมาร่วมกันสะท้อนผลกับคณะครูในการประชุมช่วง PLC เพื่อหาข้อเสนอแนะ และปรับปรุงพัฒนาผลสัมฤทธิ์และส่งเสริมทักษะชีวิตให้ดีขึ้นต่อไป ด้านที่ 3 ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีพัฒนาการองค์รวมทั้งทางด้านการเรียนและทักษะชีวิต นักเรียนรักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นสามารถวิเคราะห์ตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เข้าใจตนเองและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น สามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตประจำวันทางด้านการเรียน การช่วยเหลือผู้ปกครองในการทำงาน ดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีสัมพันธภาพที่ดีต่อทุกคน และควบคุมตนเองในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหารระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูดีสีทองผาภูมิ เนื่องในโอกาสวันครูประจำปี 2566 การสะท้อนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง
คุณครู Chakrit นะครับ เขานะครับเป็นคุณครูที่ได้มีการสอน ที่ดีอย่างมากที่ทำให้เด็กนั้นมีความรู้มีความเข้าใจในหลาย ๆ อย่างในวิชาต่าง ๆ นะครับที่คุณครูนั้นได้สอนมา คุณครู Chakrit ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีมารยาทดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ สมกับที่ก็เป็นครู เพราะการที่เป็นครูนั้น อันดับหนึ่งอันแรกเลยนะครับ คุณต้องไปดูที่ กิริยามารยาทว่าการพูดจานั้นพูดไพเราะหรือเปล่า ผมคิดว่าคุณครู Chakrit นั้นสมนะครับ เป็นต้นแบบอย่างคุณครูที่ดีอย่างยิ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิไลชูใจนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 3 ค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณครู Chakrit Xaithong นะคะ คุณครู Chakrit Xaithong เป็นน้องที่น่ารัก เป็นน้องที่มีจิตอาสา ช่วยเหลือทุกคนในโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีการสอน มีการจัดกิจกรรมที่เสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน มีการบูรณาการที่หลากหลาย สอดแทรกกิจกรรมในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ แล้วก็คุณครู Chakrit Xaithong นะคะ เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียน ได้รับ ผลงานนะคะ ได้รับเป็น รางวัลที่เป็นที่ประจักษ์ให้เห็นทั่วในการแข่งขันนะคะ แล้วก็มี การยอมรับนะคะจาก ผู้ปกครอง จากชุมชน แล้วก็จากเพื่อนร่วมงานด้วยกัน แล้วว่าคุณครู Chakrit Xaithong สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ คนทั่วไปได้เพื่อนร่วมงานได้ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิลาวันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูชาคริตสอนหนังสือสนุก หนูชอบวิชาการงานอาชีพ เพราะครูชาคริตสอนหนังสือเข้าใจง่าย และมีกิจกรรมให้เล่นทุกคาบเรียน ได้ฝึกฝนทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูใส่ใจทุกคนและมีเกมให้เล่นตลอด ครูสั่งสอนให้ทุกคนเป็นเด็กดีไม่เกเร หนูชอบในการแปรรูปอาหารและมีครูชาคริตช่วยสอน ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ข้าพเจ้าหวังในการพัฒนาทักษะชีวิตแก่ผู้เรียนจะเป็นกระบวนการเรียนที่มุ่งให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองในด้านความรู้ทักษะและมีเจตคติในการเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ไขปัญหา การจัดการกับอารมณ์และความเครียด และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เพื่อการปรับตัว การป้องกันตนเองในสถานการณ์ต่างๆ จัดการกับชีวิตตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข